สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับช่อง GoodGameSlot ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เกม Jurassic Kingdom ครับ วันนี้ผมจัดทุนมาที่ สี่พันหกสิบห้า บาทครับ จัดไปครับ auto ที่ bet หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ มา เกมนี้เกมซื้อ free spin ได้นะครับ แต่ผมจะไม่ซื้อครับ พยายามที่จะไม่ซื้อแล้วกัน ผมจะเน้นปั่นไปก่อน โอเค โอเคครับ เกมนี้ที่ผมดูๆมาแบบว่า feature ค่อนข้างน่าสนใจนิดนึงนะครับ แบบว่าก็คือเหมือนแบบว่าได้ได้ free spin เพิ่มก็คือถึงเราเราได้ free spin เพิ่ม แต่เราไม่ได้อะไรตัวคูณของเราของเราก็จะเพิ่มไปทีละหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในอ่าตอนผมเข้า free spin ดีกว่า จะได้อธิบายง่ายๆ โอเคครับ มาไปกันต่อยาวๆ เออ ไหลไปดิ มีเปล่าโอ้ยนกอะไรนี่ นกกระจอกอ่ะ โอเค อี อืม ยังไง โอ้ย ถ้าเป็นคิงไม่ก็แจ็คนะ เอ้ย สวยครับ สวยครับ เอ้ย ได้อยู่ ยังไง เกมนี้ก็ scatter มาสี่ตัวก็เข้า free spin กันไปเลยครับ มาปั่นไปเพลินๆก่อน เฮ้ยวายน่าจะตกช่องสองอ่ะ ยังไง ยังไง อีกแค่ตัวเดียว ตกหรือเปล่า อุ้ย ไม่ตกว่ะ โอเคครับ ไม่เป็นไร ไปกันต่อครับ โอ้ย สามตัวอีกแล้ว เฉียวนะ เฉียวนะ อืม สวยครับ ไม่น่ามีนะ ไม่มีจริงด้วย เออ นกกระจอก อืม เอ้ย มาหน่อยดิ เอ้ย เอ้ย สวยครับ ได้ เอ ต่อแล้ว อืม โอ้โห ขาดไอตัวนกนี่ช่องแถวสามเองนะ เอ้ย ไอตัวเขียว ตัวอะไรวะเนี่ย นกอะไรวะเนี่ย ไดโนเสาร์อะไรวะเนี่ย ไอตัวเขียวเนี่ย อืม โอ้โห scatter สามตัวอีกแล้ว ขาดตัวเดียวตลอดเลยนะ แต่ผมว่าแม่งมาแหละ หลอกล่อกันเก่งขนาดนี้ เดี๋ยวก็มา ยังไง โอ้ย สวยครับ ยังไม่มีดอกไหนแบบว่าไหลหนักๆเลยนะ หรือว่าต้องรอ free spin อย่างเดียวเลยเนี่ย เออ อุ้ย ยังไง ตัวสวย มา แซวไม่ได้เลย อืม อุ้ย แซวนิดแซวหน่อยแม่งมาเลยว่ะ เอาดิ big win ที่ สามพันสี่สิบแปด บาทครับ มา ไปต่อ เอ้ย เอาดิ scatter ตัวเดียว จะไง เข้าไหม อุ้ย ลุ้นนะ มีให้ลุ้นนะ ลุ้นแต่ไม่มา เฉียวไปเฉียวมาอยู่นี่แหละ เออ อืม โอ้ย ถ้าเป็นสิบนะ ยังไง โอ้ย สามตัวอีกแล้ว แหม่มไหม แหม่มตกไหม ช่องแรก ไปตกช่องสาม เออ ได้นกนกอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ไดโนเสาร์มาขวางหรือเปล่าตัวเมื่อกี้ ชื่ออะไรผมไม่รู้อะ เรียกผิดเรียกถูกขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อุ้ย เอาดิ ไหลเปล่า สวย ไหลอีกไหม อือหือ นิดเดียวนะ โอเค big win อีก สองพันสี่ร้อย ครับ ยังไง ยังไง scatter แบบว่า เฉียวไปเฉียวมาหลายรอบแล้วผมว่าแม่งมาแน่แหละ เออ คิง สวยครับ เออ โอ้โห ตัวเดียวเอง ไอ้ ไอ้ไดโนเสาร์ตัวสีเขียวเนี่ย วิ่งเอ้ย โอเคครับ ไม่เป็นไร ไม่กล้าวินไปที่ สี่พัน ยังไง โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว มา ลองปรับเป็นโทโบกันบ้างนะครับ แก้เคล็ดแก้เคล็ด อุ้ยแม่แก้เคล็ดจิตแม่ อุ้ย เอาดิ โอ้โห จิตแม่ มาได้ไงวะ ขี้เมื่อกี้ตกมาเต็มเลยนะไอตัวสีเขียวๆเมื่อกี้นะไดโนเสาร์นะ ไอที่เป็นหนามนะ ขี้โคตรเอา โอ้ free spin ไม่ต้องเข้าก็ได้ครับอย่างนี้ โอ้ยไอเออไอหนามตัวสีม่วงนี่หว่าสีเขียวปลาเนาะ อืม โคตรจวดครับโคตรจวด เออมีเฮ้ยตัวเดียว เอาดิ scatter ตัวเดียวตัวเดียว จะไง โอ้โห นิดเดียวเองนะ เชถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรก็คือผมกำไรแล้วแค่นั้นแหละ สบายแล้วแหละผม scatter ไม่มาผมไม่ได้อันนี้ละตอนนี้ผมกำไรแล้ว ยังไง แต่ผมก็อยากเข้า scatter อยู่นะ อยากเข้าไปเล่นข้างในอยู่นะ จะไง เข้าไหม จะมาให้หรือเปล่าอืม โอเค มันแบบว่ามาแต่ที่สามตัวนะนะ นะ จังหวะนี้จริงๆมันต้องเข้าแล้วนะเนี่ย โอ้ยช่องเหลือเยอะขนาดนี้ จากช่องแรกก็ได้ได้ลุ้นต่อ โอ้โหอีได้คิงอยู่ อุ้ย มันต้องแจ็คช่องแรกว่ะไม่ก็สิบแถวช่องสาม ถ้าแบบว่าหวังไปต่ออีกอะ โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวจริงๆครับ โอเค ไม่มาไม่เป็นไรครับ มันแตกมาข้างนอกให้อย่างนี้ก็ดีละ สวยแล้วครับจวดละ อืม โอเค ไปต่อเรื่อยๆครับ กำไรยังอยู่ มา โอ้ เงียบแล้วครับ ตั้งแต่แตกไปก็คือเงียบมาเลยนะ เร่งซะหน่อยครับเปิดเทอร์โบเร่งมันซะหน่อย เผื่อมันจะเข้ามาให้เราเห็น โอ้ย แหม่ม โอ้ย แหม่มไม่ตกนะ แถวแรกนะ มันก็ตึงตึงตึงอยู่นี่แหละ เออ ได้สิบ โอ้ ไม่มีตัวว่ะ โอเอว่ะ โอ้โห สามตัวเองแล้วเมื่อกี้ นิดเดียวเองนะ ยังไงเร่งเต็มที่แล้วนะ ไม่มาจริงเหรอ สิบตกไหม ไม่ตก เออ อืม สวยอยู่ครับ โอ้โห scatter ยังไม่มาเลยนะ เข้ายากจริงนะ อืม นิดเดียว นิดเดียว โอ้โห เออ ไอ้นก ว่าแต่จะไม่ตก เออ เอาดิ ดอกนี้ไหลๆแน่ อืม มาอีกห้าพัน เอ้ย โอเค super mega win ไปครับ หกพันแปดร้อยสี่สิบ แต่ scatter ยังไม่มาครับ เออ อยู่ไหนเนาะ scatter กูเนาะ ไม่มาเลยเนาะ ถ้าไม่มานี่ เดี๋ยวผมไปแล้วนะ หนีแล้วนะ กำไรมาแล้วนะ สงสัยไม่มาจริงว่ะ โอ้โห ไอ้หนามม่วง คิง สวยอยู่ มีตัวเปล่า ได้อยู่ ยังไง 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 ไม่มา เออ เออ ไหลไป ไหลไปเรื่อยๆ มา โอเค big win อีกรอบครับ อืม เออ อุ๊ย ถ้าตัวเดียวกันหมดนะ หวานปากเลย เออ มีตัวไหม เออ วายตกนี้ก็ได้สิครับ โอ้โห นิดเดียว นิดเดียว อืม ไม่มาเลยนะ scatter ไม่เป็นไรครับ ไม่มาไม่เป็นไร ไว้รอบหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเข้า free spin ให้ดู เงียบกรีบ มา โอเคครับ ผมพอแค่นี้แล้วกัน สำหรับคำถาม กิจกรรมนะครับผม เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ช่องแชทไลฟ์สดนะครับ ก็เข้ามาตอบกันได้ในกลุ่ม Telegram ใต้คลิปเลยครับ ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปไว้ให้แล้ว โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้า สวัสดีครับ